สไปเดอร์แมนขโมยของ ฉกถุงเงินกลางฮอลลีวูด เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังพยายามที่จะจับสไปดี้นิสัยไม่ดี หลังจากชายสวมชุดสไปเดอร์แมนวิ่งราวถุงกระดาษที่บรรจุเงินไว้จำนวนกว่า 200,000 บาท พร้อมบัตรเครดิตในฮอลลีวูด การปล้นดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ฮอลลีวูดบูเลวาร์ดพื้นที่ที่ผู้คนจะแต่งตัวในชุดคอสตูมเพื่อถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยว ขณะเกิดเหตุพนักงานของบริษัททัวร์สตาร์ไลน์กำลังเดินออกมาจากสำนักงานของบริษัท เมื่อหัวขโมยเห็นถุงเงินเข้า ก็เลยรีบกระโจนคว้าถุงแล้วก็วิ่งหนีไป ก่อนที่ทุกคนจะสามารถหยุดเขาไว้ได้ ตำรวจได้สอบสวนพยานและผู้คนที่สวมชุดสไปดี้ แต่สุดท้ายก็ยังหาตัวมือกาวไม่ได้อยู่ดี